สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่กับอุ้มเนาะจากช่อง YouTube อุ้มอุ๊บนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะทำการถอนเงินจาก เว็บไซต์ Model Farming Limited นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ เนาะเราจะทำการถอนโบนัสกันนะคะ ซึ่งตอนนี้โบนัสของอุ้มมันก็ถึงขั้นต่ำแล้วก็เลย จะมาลองถอนให้ทุกคนดูนะคะรวมถึงวิธีการถอนต่างๆด้วยนะว่ามีวิธีการถอนยังไงกันบ้างนะซึ่งคลิปนี้นะอุ้มจะทำการถอน เงินนะคะเข้า Exchange ของ Binance นั่นเองนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะที่ทุกคนควรจะต้องทำก่อนเลยสำหรับคนที่ถอนเป็นครั้งแรกนะคะก็คือ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาเพิ่มที่อยู่กระเป๋าก่อนนั่นเอง นะคะโดยที่ กดที่ ปุ่มขีด3ขีดด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ เมนูโปรไฟล์นั่นเองแล้วก็มาที่เมนู Beneficiary Detail นะคะเพื่อที่เราจะ เพิ่มที่อยู่ของกระเป๋านั่นเองกดเข้าไปเลย เขาก็จะโชว์ หน้าเว็บไซต์ประมาณนี้ขึ้นมาให้ นะคะเริ่มแรกเลยนะคะก็ให้ใส่พินของเราเข้าไป นะคะ ส่วนที่อยู่กระเป๋านะคะ เดี๋ยวอุ้มลบก่อนนะอันนี้เป็นที่อยู่กระเป๋าเก่านะที่ตอนแรกอุ้มกะจะถอนเข้า Exchange ของ Bitkub นะคะแต่เปลี่ยนใจ <laughs> เปลี่ยนใจนะ จะถอนเข้า Binance แทนเดี๋ยวเราไปเอาลิงก์การฝากเหรียญ BTC ของ Binance กันค่ะ กดเข้าไปที่Binance ก่อนนะคะ หลังจากล็อกอินเข้ามาสู่ หน้าต่างของแอป Binance แล้วนะคะก็ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่ wallet หรือกระเป๋านั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นให้ทุกคนนะคะ มา search ตรงช่อง search ตรงนี้นะคะ ให้ search คำว่า BTC เขาก็จะขึ้นเหรียญ Bitcoin ขึ้นมาให้เรานะคะก็กดเข้าไปในเหรียญ Bitcoin เลยหลังจากกดเข้ามาในเหรียญ Bitcoin แล้วนะคะก็ ให้ทุกคนนะคะเลือก คำว่า ฝากนั่นเองนะคะหรือ deposit นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะฝาก เขาก็จะขึ้น เครือข่ายมาให้นะคะเราจะทำการฝากเหรียญ Bitcoin นะคะเครือข่ายที่เราจะต้องเลือกนะคะก็จะเป็นเครือข่ายของ Bitcoin นั่นเองนะคะเลือกเลย Bitcoin นะคะ หลังจากที่เลือกเครือข่ายเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นที่อยู่ของกระเป๋าก็คือตัวนี้ นะคะ wallet address นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะทำการ copy แล้วก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์ Model Farming ค่ะ หลังจากนั้นก็มากดวาง โค้ดเมื่อกี้นะคะ ที่เรา copy จาก Binance เนาะมาวางตรงที่ ช่องของ Bitcoin address หรือ BTC address นั่นเองนะคะ อุ้มก็กดวางไปแล้วเนาะตรง Perfect Money ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นสำหรับช่องทางของ การฝากเข้าของตัวธนาคาร Perfect Money นะคะ ที่จะต้อง add ที่อยู่ address เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราจะ ถอนเข้า exchange ของ Binance นะคะ เราก็เพิ่มแค่ที่อยู่ BTC address ก็พอนะคะ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็กด send OTP ได้เลย เขาก็จะขึ้นว่ายืนยันว่าส่ง OTP แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาที่เมลนะคะ เข้ามาที่เมลเนาะ แล้วก็ กด copy นะคะ รหัส OTP ที่ส่งเข้าอีเมล นะคะ แล้วก็มาวางตรงที่ enter OTP นะคะวางเข้าไปแล้วก็กดอัปเดตนะคะ เขาก็จะขึ้น สีเขียวๆแบบนี้ขึ้นมานะ บอกว่าอัปเดต success แล้วนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเนาะ ทำการถอนได้เลย นะคะโดยที่เข้ามาที่เมนู withdraw นะคะ withdraw เนาะแล้วก็ยื่นคำขอในการถอนได้เลยนะคะ หรือว่า request withdraw นั่นเอง กดเข้ามาเลย หลังจากที่เรากดเข้ามาในเมนูยื่นคำขอในการถอนแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้าต่างรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ เลือกกระเป๋าที่เราต้องการถอนนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เราก็จะมาถอน โบนัสกันนะคะ ขั้นต่ำในการถอนนะคะ ก็คือ 20 เหรียญนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 57.8 เหรียญ <laughs> ก็ถอนได้แล้วนะคะ ก็ เลือกเลยโบนัส wallet นะคะ มันจะถอน57 เหรียญนะคะ แล้วก็ใส่เลขพินของเราเข้าไปนะคะ ใส่เลขพินเข้าไป เช็คความเรียบร้อยนิดนึง โอเค ซึ่งค่าธรรมเนียมในการถอน โบนัสนะคะ ก็คือ 8%นั่นเอง นะจ๊ะ กระเป๋าโบนัสนะคะ จะถอนได้ทุกๆวันเสาร์ นะคะ ซึ่งรายละเอียดทุกคนสามารถอ่านได้ข้างล่างนี้เนาะ ถ้าเป็นถอนกระเป๋ารอยหรือว่าเงินปันผลนะคะ ก็จะถอนทุกๆวันที่ 1 วันที่ 11 แล้วก็วันที่ 21 นะคะ ของทุกๆเดือน ก็กดส่ง OTP ได้เลยนะคะ เข้าไปในอีเมลอีกรอบนึง เมลของเราจะเต็มก็เพราะ OTP นี่แหละนะ <laughs> คัดลอกนะคะ แล้วก็มาวางตรงที่ OTP นะคะ แล้วก็กด Submit ได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้น สถานะมาให้ว่าคำขอของคุณได้ยื่นสำเร็จแล้วประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากนี้ให้ทุกคนรอเงินเข้าทางแอปBinance นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่จ้า โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ทางระบบของ Model Farming นะคะ ก็ Approve คำขอการถอนของอุ้มเรียบร้อยแล้ว นะคะ ซึ่งใช้เวลาพอสมควรเลย นะคะ ซึ่ง ในตัวของระบบในการถอนของ Model Farming นะคะ เขา ระบุไว้อยู่แล้วนะคะว่าระยะเวลาในการถอนเนาะใช้เวลาทั้งหมด 0 ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ ที่อุ้มถอนเนาะถอนตั้งแต่ถ้าเป็นเวลา ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มขอชี้แจงนิดนึง เวลาตรงนี้นะคะ เป็นเวลาของประเทศอังกฤษ เนาะ ซึ่งตรงกับเมืองไทยก็คือประมาณ 11 โมงครึ่ง ประมาณ 11 โมงครึ่งนะคะ ก็คือเวลาของประเทศอังกฤษจะเป็นตี 4:35 นาที เนาะ แอปพูฟการถอนนะคะ ตอนเวลา ในประเทศอังกฤษเนาะ บ่ายโมงครึ่งของประเทศอังกฤษ ก็คือประมาณ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณเกือบทุ่มครึ่งเนาะของประเทศไทยนะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 8 ชั่วโมง นะคะในการถอนเนาะ ตอนนี้ก็ถอนเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว นะคะ เดี๋ยว ผมจะให้ทุกคนดูอีเมลที่เขาแจ้งมาให้ นะคะ ถ้าเงิน ได้รับการ approve แล้วนะคะ ทาง Model Farming นะเขาจะส่งอีเมล มาแจ้งให้เราทราบนะคะว่าการถอนของคุณ นะคะเลข ID นี้เนาะ คิวการถอนเท่านี้นะคะได้ approve เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะเขาจะส่งอีเมลมาให้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผ่านไปประมาณ10 นาทีนะคะ ก็
ทาง Binance
จะส่งเมล การฝาก มีการฝากเข้ามานะคะ แจ้งให้เราทราบเนาะว่ามีการฝากเหรียญ Bitcoin นะคะ ยอด เท่านี้นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเมลที่แจ้งจากทาง Binance นั่นเอง นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของแอป Binance กันนะคะ ว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่า ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่กระเป๋าเงินของตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะ เลือกที่ Spot นะคะ ซึ่งเป็น เมนูด้านบนนี้ นะคะ เลือกคำว่า Spot เนาะ แล้วก็อาจจะ refresh เป็น1ทีนะคะ เพื่อให้ยอดเงิน เป็นปัจจุบันนั่นเอง นะคะ ตอนนี้เงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 52 เหรียญจุด48นะคะ เป็นเหรียญ บิตคอยน์นะคะ ที่ถอนจากเว็บไซต์ Model Farming เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผมจะเอา เหรียญ Bitcoin นะคะ แปลงเป็นเหรียญUSDT นั่นเองนะ ให้ทุกคนเนาะกดเข้าไปในเหรียญ Bitcoin ได้เลย นะคะ แล้วก็เลือก เทรดก็คือซื้อขายเหรียญนะคะ Bitcoin slash USDT นั่นเอง กดเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้เขาก็จะมา ในหน้าของ การซื้อขายเหรียญหรือการเทรดเหรียญนั่นเอง นะคะ ให้ทุกคนนะคะ มันจะมีbuy แล้วก็มี sell นะคะ มี buy แล้วก็มี sell นะคะ ที่อุ้มเลือกจะเลือก sell นะคะ เพราะว่าเราจะขายเหรียญ Bitcoin หรือ BTC นะคะ ให้ไปเป็นเหรียญUSDT นั่นเองนะคะ ต้องเลือกเป็น sell นะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะ ขายตาม ราคาตลาด อุ้มจะขายตามราคาตลาดเลย นะคะ ขายทั้งหมดนะคะ ตามราคาตลาด นะคะ คือตลาดนะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นเลย นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ limit นะคะ ก็คือจะเป็นการตั้ง ราคาขายนั่นเอง นะคะ แต่อุ้มจะเลือกเป็น Market นะ เลือกเป็น Market นะคะ แล้วก็เลือก 100% นะคะ 100% เนาะ หลังจากนั้นนะคะ กดขายได้เลยเนาะ ปึ้ง กดไปแล้วนะคะ กดขายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในกระเป๋าเนาะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่า เหรียญจะเป็นเหรียญUSDT เรียบร้อยแล้ว 52.25 เหรียญนะคะ หลังจากได้เหรียญเป็น USDT แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโอนเหรียญ USDT จากในกระเป๋า Spot นะคะ ไปที่ Funding นั่นเอง นะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Transfer ได้เลยนะ Transfer เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือก กระเป๋า Spot Wallet นะคะ to funding นั่นเอง to funding นั่นเองเนาะ ส่วนเหรียญที่เราจะเลือกนะคะ ก็คือเป็นเหรียญ USDT ที่เราทำการซื้อขายเมื่อกี้นั่นเองนะคะ กด max เลยนะคะ เพราะอุ้มจะโอนทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็หลังจากเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะ ก็กด confirm transfer ได้เลยนะคะ ยืนยันการโอนเลยนะคะ กดเลย transfer success นะคะ โอนเหรียญสำเร็จแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูที่ funding นะคะ เข้ามาดูที่ funding เนาะ ตอนนี้เหรียญ USDT ของเราก็มาอยู่ใน funding เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเหรียญ USDT นะคะ มาขายนะคะ เป็นเงินบาทไทยนั่นเอง ที่เราจะโอนเข้าบัญชีของเรานะคะ โดยที่ให้ทุกคนนะเข้ามาที่ P2P นั่นเองนะคะ เลือก P2P เลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนเลือก P2P เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนสังเกตดูด้านบนนะ จะมี buy กับ sell นะคะ buy ก็คือเราจะทำการเอาเหรียญบาทซื้อเป็น USDT นะ ส่วนคำว่า sell นะ ก็คือเราจะเอา USDT ขายเป็นเงินบาทนั่นเองนะจ๊ะ มาเลือกเจ้าที่เราจะทำการขาย USDT กันนะคะ เจ้าที่อุ้มแนะนำนะก็คือให้มีติ๊กถูกด้านหลัง แล้วก็ดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี rate นะคะ rate ที่เขารับอยู่นะคะว่าต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่เนาะที่เขารับอยู่นะ ซึ่งของอุ้มมันแค่ 52 เหรียญเอง เดี๋ยวอุ้มต้องหา rate ที่เขารับใน rate ที่อุ้มมีเนาะ มีร้านซื้อหน่อยอยากขายด้วยนะมีโผล่มาเจ้าหนึ่งนะ rate 1,000 rate 1,033.71 อันนี้ 98% อันนี้ 99 Never Sleep นะคะเดี๋ยวเอาเจ้านี้แล้วกัน Never Sleep เนาะ เจ้านี้นะคะ rate อยู่ที่ 1,000 ถึง 300,000 เนาะ เดี๋ยวเลือกคนนี้แล้วกันนะคะ กดคำว่าขายเลย ปึ้ง ก็เลือก all เลยนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนตรง select a payment method นะคะ ก็ให้เลือกธนาคารนั่นเอง ธนาคารของเรานะคะ ที่จะให้เขาโอนเงินให้นะคะ เลือกเป็นกสิกรไทยนะคะ ของอุ้มเองเนาะ โอเค เงินที่ได้นะจะได้อยู่ประมาณ 1,761.68 บาทนะคะ พยายามอ่านข้อมูลของร้านด้วยนะ กด sell นะคะ ทักเขานิดนึง เรียบร้อยนะทุกคน ยังงงๆอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูในแอปธนาคารก่อน โอเค เงินเข้าแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ได้รับ เงินในบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะกด payment receipt ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดให้เขาหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าติ๊กถูกนะคะ ตรงที่บอกว่าเราได้รับเงิน แล้วนั่นเอง นะคะ confirm นะคะว่าเราได้รับเงินแล้วนะคะ ก็กด confirm เลยนะคะ หลังจากกด confirm เสร็จแล้ว นะคะ หลังจากกด confirm เสร็จแล้วเราก็ยืนยัน 594675 นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็กด done เลย complete เสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นรายละเอียดมาประมาณนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คใน กระเป๋า funding นิดนึง refresh ไปหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้ยอดเงินก็ ไปหมดแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะเงินก็เข้ามาอยู่ในบัญชีของเราเรียบร้อยแล้ว เนาะ ก็ จะเป็นยอดนี้นะคะ ก็คือ 1,761.68 บาทนั่นเอง นะคะ ทีนี้ก็เสร็จสิ้น ขั้นตอนนะคะในการถอนเงินกับ Model Farming นั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูใน คลิปนี้เนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังถอนเงิน จากเว็บไซต์ Model Farming ยังไม่เป็นหรือว่ายัง ไม่รู้ขั้นตอนในการถอนนะคะ ก็สามารถ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ว่าอุ้มจะทำคลิปอะไรออกมาเนาะก็ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทัก LINE แอด มาได้เลย นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ